สุ่มโจทย์เกม ROV นั่นเองนะครับ รอบนี้ เอ ไอ จะให้เราเล่นอะไร งั้นไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ สุ่มโจทย์รอบนี้ให้เล่นเซตำแหน่งโลม ห้าม <laughs> เกียรติข้อที่สาม ให้ห้ามซื้อไอเทมโลม แต่ให้เล่นโลมนะ และก็ต้องเดินตามเพื่อนทั้งเกม แต่ไม่ได้บอกว่าให้เดินตามใคร ดังนั้นลุ้นเพื่อนล้วนๆเลยเกมนี้ว่ามันจะเล่นยังไงผมต้องไปตามนั้นนะ โอเคได้งั้นเข้าเกมครับ โอเคครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวกดอีกหนึ่งทีนะ เล่นเป็นหนึ่ง Zephys นะครับสองตำแหน่งโลม แต่กฎที่สามคือห้ามออกของโลมนั่นเองครับ แล้วก็ให้เราเดินตามตัวละครใดก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งครับ ดังนั้นเป็นไปได้ผมจะเดินคู่กับยอนเนาะแต่ว่ามันมีปัญหาคือเกมมันดันไม่ให้เราออกของโลม
Is this an order?
ดังนั้นเนี่ยพอ ไม่ออกของโลมมันเลยเรียกว่ามาแย่งแย่งเลเวลยอนแล้วกัน
Careful how you address
และยอนเมื่อกี้เสีย flick ไปแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อย ยังไม่ได้เริ่มเลยจ้ะ ใจเย็นๆครับผม เอ่อแล้วเราตีใกล้ทั้งคู่ อีกฝ่ายตีไกลทั้งคู่ครับ ชิปหายละ เอ้ย อีกอีก ฝ่ายตีไกลคู่พูด
What would you give up to make your wish come true?
ผิด เอ่ อลำบากละ อันนี้ลำบากละ งานหยาบ เอาตรงๆเลย ตามกฎเด้อ ตามกฎเด้อ เขาบอกให้ตามก็ตาม แล้ว ฮะ เอาเหรอ อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้จะจะเอาจะเอามันมันก็เอาได้แหละเลเวลต้นๆได้แหละ ได้แหละได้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 โอเค เวลสี่แล้ว เออรู้สึกว่ายอนเขาเหมือนกับจะเวลป่าแทนครับ แต่ดีไหมดีดีดีเพราะก็ไม่รู้หรอกว่ามันอะไรยังไงอ่ะ จะดีปะวะ ป่ามันก็ไม่เกิดไงแต่รู้สึกทีมผมมีป่าสองตัวนะ ปึ้ง โอเคได้เท่านี้ครับป้อมแตกครับเรียบร้อย ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
I do what is necessary.
ตายแล้วไม่คุ้ม ถึงบอกไงท้ายเกมค่อยว่ากันต้นต้นเกมไม่ไหวบอกแล้ว เอาเอาไงยอนเอาไง อ่าช่วยเอา
See my spear.
แกว่าไงข้าว่างั้นแหละ <laughs> ก็มึงให้ตามกูก็ตามเนี่ย
Dead.
แม่งจนชิบหายเลยเนี่ย เอาวะแต่ก็ยังไม่เท่าเมดโอเคถ้าเกิดก็เกิดพร้อมกันนี่แหละจนก็จนไปเลยกัน <laughs> สรุปว่ามันดีไม่ดีวะมันก็ไม่น่าจะดีไหมเล่นเนาะโอเคข้างหลังครับโอ้โหเกือบตายอีกดอกเดียวเท่านั้นอืมผมเป็นยอนผมก็งงนะมึงจะตามอะไรกูนักหนา <laughs> ผมเป็นยอนก็งงทำไมติดกฎนะมันมันอืม
You're already
เอ้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ยอนไม่มาซ้ายผมก็ไม่มานะบอกแล้วตามกฎตามตัวใดตัวหนึ่งและเลือกแล้วที่จะตามยอนเพราะอย่างน้อยการให้ยอนหรืออะไรเงี้ยเพราะถ้ายอนกอดเอ้ยเกิดก็ชนะใช่ไหมล่ะนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยแวนเอ้ยยอนมึงเห็นไหมเนี่ยยอนมึงเห็นไหม
Is this an order?
มึงนึกว่ากูตามใช่ไหมน่ะ
Careful.
ว้ายไม่ถึง จะเอา จะเอาโดดบึ๊บเรียบร้อย ขอโทษนะยอน เมื่อกี้กูดูมังกรให้อยู่ มึงก็ไม่มา ยอน <laughs> ไป ไปไหน
I do what is necessary.
เอาเอาไง นี่คือตามกฎบิ๊กร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็กดเป็นบอกให้ตามอ่ะ กูก็ตาม โอเค ยังดี ยังรู้งาน ยังดี ขอบคุณมาก อ่าได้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  แล้วมึงบวก มึงไม่ดูเลยว่าอีกฝ่ายจะมาไหมเนี่ย บวกไม่ดูเลยมึง
I gave someone my heart.
อ่าโอเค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  ผมเก็บอันติไว้เผื่อโดดเด้อ
I no longer have one.
อ้าวได้ โอเคครับ ไป ไปไหนเราไปด้วยกันยอน เราเพื่อนกัน โอเค ไงต่อ ไงต่อ ไง ไง จริงๆต้องดันขึ้นอีกนะ มันดันไม่พอนะ ต้องเอาอีก เออ มันต้องดันอีก แล้วมึงจะวิ่งให้เสียเที่ยวทำไมวะเนี่ย
Let me teach you a thing or two about
ฉันเน็ต ไม่ค่อยดี แล้วแต่ คือมันกดไง เออ กดบอกให้เดินตามก็เดินแล้วเนี่ยดูดิ เคลียร์คนเดียวเลย คนเดียวเลย เออ อยู่ มันต้องมีก็ได้ยอนะ
I gave someone
<laughs> กู
so I know.
โอเค งั้น งั้นป้อมเลยขนาดนี้แล้วอะ ป้อมเลย เออ ป้อมไปเลยน่ะ ซ้ายแล้วน่ะ เอายาวเลย เออ ริวมะไม่อยู่ ตายไปแล้ว อ้าว ป้อม โอเค กลับ กลับ แม่งเอ้ยตาย โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ย้อนค่าได้ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวผมออกของเป็นพวก เอ่อ แนวป้องกันแล้วนะครับ และกูอ่ะ ไม่เคยรวมเลย เพราะยอนมันไม่รวม กูก็ไม่รวม โอเค ไม่ ไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมีแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดได้ก่อนแล้ว โอเค ไม่ต้องมี เออ จริง ไม่ต้องมีอ่ะ โอ้โห ยอนกูจะตายหายแล้วน่ะ เออ เอา จะตายแล้วน่ะ กลับไหมย้อน กลับไหม มึงกลับกูกลับอ่ะ ให้เลือกเลย ขวาเนาะ ขวา โอเค เป็นแครี่สาย สายตีป้อม อ่า เราอ่ะมันสายตีป้อม โอเค ได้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  เอาป้อมก็ชนะได้เหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย <laughs> ยังไงก็ได้ มึงต้องมากลาง มึงต้องมากลาง โอ้ยเคลียร์ มึงยังเอามอนต่ออ่ะ กูแบบ อ่า ตามกฎ ตามกฎ โอเค แต่ แต่ป้อมแตกมาแล้ว โอเค คือไม่ ไม่มีกูสองคนก็ได้
I gave someone my heart,
<laughs> ตลก
so have one.
คือยังเล่นเหรอ มึงต้องกลับนะ เพื่อนตายอ่ะ มึงต้องกลับ เออ ต้องกลับ กลับสิ เคลียร์คลิปก็ได้
What would you give
เออ สักอย่างหนึ่ง
to make your wish
แต่อย่าไปบู๊
come?
มึงอย่าบอก มึงเอามังกรดำอ่ะ อย่านะ เอ้ย เอา เขาอยากเล่น เพื่อนมาช่วยพอดี สวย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  รอดตัวเพราะเพื่อนนี่แหละ ชิปหายแล้วไง ชิปหายแล้วไง นั่นไง กูตายเลย
Have been defeated. An enemy has been defeated.
หายใจลึกๆไม่เป็นไรครับริวมะเก็บให้แล้ว
Double kill.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ยังไงผมก็ต้องโดดเข้านะ ไม่งั้นก็ไม่ได้
An ally has been defeated.
พยายามละ ช่วยเท่าที่ได้แล้วครับ หน้างานกูได้เท่านี้แหละ ไปย้อน ไปสุด เออ มึงยังไม่ตายอ่ะ ไป เอาไว้สุด ถึงแล้วอ่ะ รวยแล้วนี่ เอาเลย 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 เออ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
พี่ไม่รอริวม้ากันนะ
Enemy ultimate.
จริงๆอะนะริวม้าตายอะมึงต้องกลับ แล้วต้องไปพร้อมกัน โอเค
What would you give
ย้อนเกิดแล้ว ย้อนเกิดแล้ว ย้อนเกิดแล้ว
to make your wish
ย้อนไม่มากลางด้วยย้อน
come true?
โอ้โห วีล่าโดนแป๊บเดียวจะตายครับ ริวม้าเขาพยายามที่จะจบเกมอยู่นะ แต่ยอนกูยังฟาร์มป่าอยู่ครับ จริงๆมึงไม่ต้องฟาร์มแล้วครับ มึงรวยมากแล้วฮะ และริวม้ากูตายคนเดียวครับผม อืม
Ally has been defeated.
เข้าใจ เนี่ยถ้าทุกคนนะ แค่เดินตามริวม้านะ ชนะแล้ว จริงๆ ชนะเลยจริงๆ ของจริงเลย และเขาจะบู๊กันแต่ตอนที่ไม่มีริวม้าครับ มันก็จะแพ้ไงครับ
Fall into my trap.
ผมรอโดดเข้าตัวหลังนะ แม่งเอ้ยเนี่ยตายนะ แต่ตายเล็งตัวนะอ่ะนะ ย้อนบวก ย้อนต้องบวก โอเค
Double kill.
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 โหยตีแรงชิบหาย
An enemy has been defeated.
กลับ ไม่กลับตายนะ ไม่กลับตายนะ โอเค กูช่วยได้เท่านี้ อ้าว กูช่วยมึงแล้วนะ กูช่วยแล้วนะ เท่านี้เลย จริงๆ อ่ะ ได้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  มันเอา โอเค มันเอา กูก็เปิดให้ ริวม้าเขาดักให้อยู่นะครับ สวย อ้าว เอาไงต่อ มึงต้องรวมนะ เออ จริงๆอะไฟเดียวรวมอะแค่ไฟเดียวเท่านั้น ไฟเดียวจบเลย แค่รวมไฟเดียว ขู่จะตายอยู่แล้ว อันนี้ผมต้องกลับด้วย ตาม ตามไม่ไหวแล้วนะ ต้องกลับก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวตาย ตีป้อม เน้นป้อม เน้นป้อม เน้นป้อมเป็นหลัก เน้นป้อม โอ้โห ตีโคตรแรง โอ้โห โอ้ จบสักที โอ้ เหนื่อย กดบ้าเลยไม่รู้ โคตรเหนื่อยเลย มันเหนื่อยคือต้องเดินตามนี่แหละ แล้วแม่งคือมันเดินพลาดกูก็พลาดตามอ่ะ มันเดินเป็นกูก็เดินเป็นตามอ่ะ
My power,
อันนี้ลำบาก มาก
you don't know how much I had to give for it.
พยายาม เท่าที่จะได้แล้ว โอเค คะแนนต่ำไม่แปลกใจ
I must bear the weight of my past.
ไม่แปลกเลย ไม่ต่ำสิแปลก กดแม่งมาโคตรโหดเลย โอเค ก็เกมนี้เป็นประมาณนี้เลยกันนะ บอกว่าจะสนุกกันก็แล้วกันนะ คืออันเนี้ยกฎที่มันโหดเพราะว่าให้เดินตามเพื่อนเว้ย ถ้าเพื่อนเดินเป็นงานมันก็เป็น เพื่อนไม่เป็นก็ไม่เป็นเนี่ย คือมัน มันบอกให้เดินก็ต้องเดินอะ ทำอะไรไม่ได้ แล้วเสือกไม่ออกของโลม แทนที่ เอ่อ ยอนจะเกิดก็ไม่เกิดอีก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้โหด กดโหดมากครับ เกมนี้